ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมจับตามองอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลและเรื่องตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่มีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นแคนดิเดตอยู่ในตอนนี้ล่าสุดเสก โลโซนักร้องชื่อดังได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะเป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องกรณีที่สสเตรียมจะโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ซึ่งจะนำไปสู่ขั้นตอนการเลือกนายกในลำดับถัดไปก็มีเหล่าคนดังและประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่นเดียวกับเสก โลโซหรือเสกสรรสุขพิมายนักร้องชื่อดังเคยออกมาประกาศว่าเลือกก้าวไกลกันทั้งบ้านล่าสุดเจ้าตัวก็มีการเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองออกมาโพสต์รัวๆว่าอยากให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของไทยถึงขั้นโพสต์ระบายว่าจะเอายังไงกับสวดีเนี่ยและอีกโพสต์หนึ่งบอกว่าสวควรโหวตให้พิธาเป็นนายกงานนี้คงถูกใจพรรคส้มเป็นอย่างมากถึงขนาดไอซ์รัชนกศรีนอกได้มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวว่าขอสักหนึ่งบทเพลงด้านเสก โลโซรีบตอบกลับมาทันทีว่าพี่เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับการโพสต์ของเสก โลโซครั้งนี้ทำเอาบรรดา เอฟ ซี ด้อมส้ม เอฟ ซี เจ้าตัวต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างคึกคักเลยทีเดียวถึงขนาดที่ว่าเสก โลโซต้องออกมาโพสต์อีกครั้งว่าทำงานอยู่เข้าใจไหมเด้งไม่หยุดเลยเข้าใจว่าเจ้าตัวพยายามบอกให้ชาวเน็ตให้เบาๆหน่อยเพราะกำลังทำงานอยู่นั่นเองด้านนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่าศึกพลิกขั้วชะตากรรมประชาชนแขวนอยู่บนเกมอำนาจผลประโยชน์แบบไทยๆการเลือกตั้งเป็นเพียงพิธีกรรมผ่านไปเดือนครึ่งยังไม่รู้ว่าใครเป็นนายกหน้าตารัฐบาลไม่เห็นเค้าลางประชาธิปไตยพิธาไม่เคยมีคดีคดีถูกขุดมาตั้งแท่นเป็นพรวนเดินต่อลำบากขาดเสียงโหวตสวทิพย์ประธานสภาเป็นเกมตัดสินของสองพรรคชิงตำแหน่งชัวร์ไว้ก่อนเพื่อไทยต้องการประธานสภาเพราะรู้ว่าสถานการณ์พลิกขั้วอ่านข้ามช็อตต้องจัดสมการรัฐบาลใหม่ยังไงพิธาตกสวรรค์แน่กำตำแหน่งนี้ไว้ดุลอำนาจต่อรองก้าวไกลรู้ว่าคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งหากไม่ได้ตำแหน่งนายกยังได้ประธานสภาไว้ผลักดันโดยเฉพาะรื้อมาตราหนึ่งหนึ่งสองไว้เรียกคะแนนครั้งต่อไปดีกว่าไม่ได้ทั้งนายกไม่ได้ทั้งประธานสภากำขี้ดีกว่ากำตดศึกชิงตำแหน่งประธานสภาจึงทำให้เกิดอาการชักเข้าชักออกของพรรคเพื่อไทยกระแสล่าสุดปล่อยว่ายอมถอยให้ก้าวไกลพ่วงออปชั่นหากพิธาไม่ผ่านสวต้องให้เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและก้าวไกลต้องอยู่ในสูตรรัฐบาลแห่งความฝันแปดพรรคกอดคอกันเหมือนเดิมทำทีให้ประชาชนเห็นว่าก้าวไกลและเพื่อไทยจะรักกันตลอดไป ทั้งที่รู้ว่าประธานสภาเป็นการโหวตลับ เกิดอาการเสียงแตกเมื่อไหร่พี่ก็ช่วยน้องไม่ได้ และหากยังคงมีก้าวไกลร่วมรัฐบาล แม้เอาชื่อแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทยขึ้นมาก็ไม่ผ่านโหวตสวลากตั้งอยู่ดี เพราะพรรคที่ต้องการรื้อมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มีก้าวไกลอยู่พรรคเดียว ครั้นจะไปเอาพรรคอื่นๆมาก็ต้องให้ถึงทางตันก่อน อ้างเหตุมีพรรคก้าวไกลร่วมด้วย ไม่ว่าชื่อไหนเป็นนายกก็ไม่ผ่านสว จะมาจากก้าวไกลหรือจากเพื่อไทยก็ถึงทางตัน เป็นเหตุให้ต้องถีบหัวส่งก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน พิธารับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน เงื่อนไขศึกพลิกขั้วอำนาจ เส้นทางรัฐบาลแห่งความฝันไปต่อลำบาก ร่องรอยปริแตกให้เห็น เมื่ออำนาจเก่าไม่ไฟเขียวสว ลากตั้งมีเงื่อนไข มีก้าวไกลไม่มีสว ส่วนของก้าวไกลมีลุงไม่มีเรา เพื่อไทยจึงต้องพลิกขั้วเพื่อชาติ เปิดเกมยึดประธานสภาไว้ก่อน เป็นแผนที่ถอยไม่ได้ด้วยประการฉะนี้